จากเหตุอุทกภัยในช่วงคืนที่ผ่านมา เชียงรายวิกฤต น้ำท่วมหนัก 4 ตำบล อำเภอเวียงแก่น ตำบลปอ ตำบลม่วงยาย ตำบลหล่ายงาว และตำบลท่าข้าม น้ำทะลักสะพานแม่น้ำงาว เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2567
พัฒนาชุดลำนะครับสถานีเรือเชียงของหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงครับ
สถานการณ์น้ำตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
สถานการณ์น้ำที่เวียงแก่นนะครับที่ตำบลหล่ายงาวณเวลานี้นะครับอยู่ใน สถานะในการเฝ้าระวังนะครับเรามีการเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลานะครับถ้าหากว่ามีระดับน้ำฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องเหมือนอย่าง 2-3 วันที่ผ่านมารวมถึงน้ำป่าไหลหลากที่จะไหลเข้าสู่บ้านประชาชนนะครับเราก็ยังมีการเฝ้าระวังมีการจัดเรือท้องแบน ในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับประสบภัยอุทกภัยในครั้งนี้ครับ ทางในส่วนของนรข.กองทัพเรือนะครับได้จัดเรือท้องแบน2ลำพร้อมกำลังพลจำนวน15นายนะครับในการที่จะมาช่วยชาวบ้านเก็บกวาดในการที่จะบูรณาการขึ้นมาให้อยู่ในสภาพปกติเช่นเดิมนะครับระดับน้ำณปัจจุบันก็อยู่ในระหว่างเฝ้าระวังนะครับก็เรือไม่สามารถที่จะ เอาลงไปในเรื่องของการสัญจรได้นะครับเพราะว่าระดับน้ำก็ค่อนข้างที่จะตื้นนิดนึงนะครับ หากชาวบ้านนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับทางสถานีเรือเชียงของหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงกองทัพเรือนะครับได้ตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยขึ้นนะครับสามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยเบอร์โทร 1696 ครับ
เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 9:30 น.โดยทางหน่วยสถานีเรือเชียงของ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตเชียงราย นำโดยร้อยโทพัฒนาชนุดรัม รองหัวหน้าสถานีเรือเชียงของจังหวัดเชียงราย ร่วมกับเทศบาลตำบลหล่ายงาว และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมา และหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตเชียงราย ได้นำเรือเล็กและกำลังพลจำนวน 15 นาย ออกให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอุทกภัยเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยการนำเศษวัชพืชที่กีดขวางทางน้ำเพื่อช่วยให้การระบายน้ำออกจากพื้นที่ นำกำลังพลเข้าช่วยเคลียร์พื้นที่ผู้ประสบอุทกภัย และได้แจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เฝ้าระวัง ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด รวมทั้งได้สำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบต่อไป
สถานการณ์น้ำท่วม ของเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างครับ
บอกบ่ถูกนะตั้งแต่เกิดมาจนถึงอายุ60แล้วก็มาปะครั้งแรกเลยเจ้า ตอนแรกก็บ่นึกว่ามันจะขึ้นมาตั้งนี้เพราะมันปกติมันจะขึ้นมา แถวตึกตลาดเนาะเจ้าก็อยู่ตลาดขายของอยู่กาดเราก็เก็บครัวตำกาดกลับมาบ้านมันตีเข้าตั้งนี้หมดเลย
ราชการได้ให้ความช่วยเหลืออะไรบ้าง
ตอนนี้ก็เจ้า ขาดอย่างเดียวเดี๋ยวนี้คือน้ำล้างเจ้าน้ำออกมาเพราะว่านี่ใจน้ำประปาเนาะใจน้ำประปา น้ำบ่อก็ถอดเอา ปั๊มน้ำออกเหียเพราะแต่ว่าก็น้ำท่วมปั๊มให้หมดนี่เนี่ยมันบ่มีน้ำใจเจ้าต้องการน้ำอย่างเดียวนำเดี๋ยวนี้นะ
อนุศักดิ์ อาบสุวรรณ์ ถ่ายภาพ นวษภร ตะเคียนคาม รายงาน